เอาละครับผมวันนี้ผมมารีวิวตัวโมเดลไททันนะที่มันกำลังนั่งอยู่ เดี๋ยวผมขอแกะก่อนนะ ขอแป๊บ พอดีมันเย็บแม็กมา ผมก็ได้ทำการแกะมาแล้วนะ เมื่อกี้อึ๊บ มาดูตัวละครไททันกัน สองร้อยเก้าสิบ คุ้มไหมเนี่ยทุกคน ผมว่าคุ้มอยู่ ที่จริงสองร้อยเก้าสิบผมเอาตัวโงกุลสองตัวยังได้เลยตัวละร้อยยี่สิบอะ ได้ซุปเปอร์ไซย่าสองตัว เออแต่ว่าไม่เป็นไรหรอก ผมก็มีไททันเออ ดีกว่าผมไปเปิดกล่องอะซื้อซื้อกล่องมาปุ๊บใช่ปะแล้วก็แกะออกมานั่นแหละ เป็นถุงแบบนี้มันจะค่อนข้างดีกว่าเลยนะทุกคน ก็มันก็นั่งได้ไหม เฮ้ยนั่งได้ เฮ้ยไททัน โหก็ โมเดลก็โหดีจัดอะ เป็นไททันอะไรก็เรื่องผมก็ไม่ได้ดูผมก็ไม่ได้ค่อนข้างไม่ได้ดูแต่ว่าพอรู้จักได้อยู่ ก็มีประมาณนี้ครับก็ถ้าใครอยากไปก็ไปที่ตลาดจีน พัทยาได้เลยนะครับสวัสดีครับผมบอกก่อนนะมีทุกวันเสาร์นะอ่าเอ้ยวันศุกร์นะครับสวัสดีครับ